เอาละค่ะ กลับมาสู่ speed training นะคะ แบบที่ สอง กันบ้างนะคะ แบบที่ สอง ชื่อว่า acceleration sprints นะคะ ถ้าจำได้นะ acceleration แปลว่าค่อยๆ เร่ง ค่อยๆ เพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือการ sprint แบบค่อยๆ start จากช้าๆ ช้าๆ แล้วก็ speed ไปข้างหน้านั่นเองนะคะ มาดูความหมายเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ It is gradually increased speed training from a standing or rolling start to jogging, then to striding and maximum sprint. Rest intervals of jogging or walking are used in between each repetition. For example, an acceleration hill workout involves one. twenty-five meter hill at fifteen degree gradient multiplied by eight repetitions. two. Walk or jog back down the hill to the start. And three. one point five to two point five minutes rest between each repetition. โอเคนะคะเอาละ acceleration sprint มีคำศัพท์อยู่ประมาณ สี่ คำ มาดูกันเลย คำแรกนะคะ acceleration acceleration นะคะ แปลว่าค่อยๆ เพิ่มความเร็ว ต่อไปค่ะ roll roll นะคะ แปลว่าม้วนตัวหรือค่อยๆ กลิ้งลงมานะ ต่อไป stride stride แปลว่าก้าวยาวๆ นะคะ ต่อไปค่ะ gradient gradient นะคะ ก็คือแปลว่าความลาดชันนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้มาดู acceleration sprint กันว่าวิธีการที่เขาแนะนำนี่คืออะไรนะคะ acceleration คือการ gradually gradually แปลว่าค่อยๆ นะอ่ะค่อยๆ ค่อยๆ increase speed ก็คือค่อยๆ เพิ่มความเร็วนะคะ speed training นะคะ from standing เริ่มจากยืนเฉยๆ ก่อน ยืน standing หลังเอ่อ standing หรือค่อยๆ rolling start ก็คือค่อยๆ ขยับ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 มา ม้วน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 มา จนกระทั่งเริ่มมีการ jog นะคะ ก็คือเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึง striding นะ ก็คือก้าวยาวๆ แล้วสุดท้ายคือ sprint ไปเลย ก็คือวิ่งให้เร็วที่สุดนะ ประมาณนี้ คล้ายๆกับเวลาที่เห็นนักยิมนาสติกอ่ะค่อยๆวิ่งมาจากจุดเริ่มต้นเพื่อที่จะกระโดดขึ้นบนม้าเล่นอุปกรณ์อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ คล้ายๆแบบนั้นเนาะหรืออาจจะเป็นพวกนักกีฬาพุ่งแหลนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ Rest intervals of of jogging or walking นะก็คือช่วงพักเนี่ยนะคะจะเป็นการ jog นะคะหรือว่าจะเป็น walking ก็คือเดินนะคะ are used in between each repetition ในแต่ละรอบที่ทำซ้ำเนี่ยนะคะระหว่างที่การพักก็คือจะไม่ให้พักเลย แต่ว่าจะเป็นให้ jogging หรือว่าเดินนะคะ For example นะคะนี่คือตัวอย่างเป็นวิธีการที่เรียกว่า An acceleration hill นะคะ ก็คือการวิ่งขึ้นบนเนินเขาเตี้ยๆนะคะ hill คือเนินเขา ก็คือแปลว่ามีพื้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีเนินที่มีความชันประมาณนี้ประมาณ ในนี้เขาบอกว่า สิบห้า ดีกรีเนาะก็คือประมาณ สิบห้า องศาประมาณนี้นะคะ ก็คือจากจุดนี้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ แล้วก็วิ่งขึ้นไปประมาณนี้นะคะ นี่คือ acceleration hill เขาบอกว่าให้มีระยะทาง ยี่สิบห้า เมตรนะคะ แล้วก็ให้มี fifteen degree gradient ก็คือให้มีความลาดชันประมาณ สิบห้า องศานะคะ ให้วิ่งขึ้นไปทั้งหมด แปด รอบนะ พอวิ่งขึ้นไปเสร็จปั๊บ ขากลับ walk or jog back down the hill to start ก็คือให้เดินหรือว่า jog กลับมาที่จุดเดิมอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้เวลาพักเนี่ยนะคะ จังหวะที่พักเนี่ยที่เดินลงมาเนี่ยห้ามเออระเหยลอยชายนะ ต้องเขาให้เวลาประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า นาทีเท่านั้นเองที่จะกลับมาพักนะคะ พักเสร็จแล้วก็ทำซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ทั้งหมด แปด รอบนั่นเองนะคะ นี่คือตัวอย่างของการทำ acceleration hill นะคะ โอเค มาดู advantage แล้วก็ disadvantage กันนะคะ อันแรกเลย no special equipment นะ ไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์พิเศษ แต่ว่าอาจจะต้องลำบากถ้าจะทำ acceleration hill อาจจะต้องไปหาเนินเขาเตี้ยๆประมาณนี้นะ easy to organize เหมือนเดิมก็คือจัดการได้ง่ายนะคะ ส่วนข้อเสียเหมือนเดิมวิ่งซ้ำไปซ้ำมา can be boring และแน่นอนถ้าวิ่งกลับไปกลับมาแบบนี้ต้อง need to maintain focus and motivation เหมือนเดิมนะคะ คือคนที่ซ้อมเนี่ยจะต้องมีโฟกัสนะคะ มีสมาธิมาก ๆ เลย แล้วก็มี motivation ด้วยก็คือมีแรงจูงใจที่จะวิ่งให้ครบ แปด รอบนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ นี่คือ acceleration sprint ค่ะ